D-Max X Series นะครับผมอันนี้กระจังหน้ารมดำแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะ นี่ ให้ดูชุดแต่งรอบคันอย่างนี้ก่อนเลย นี่ สำหรับตัว X Series นี่ก็จะได้แม็กขอบ 18 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ชุดแต่งรอบคันรวมทั้ง roll bar ตรงนี้นะครับ นี่ลูกกระบะก็ยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ X Series คาด X Series ทุกอย่าง X Series โอ้อันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะครับ ยังไม่ลงพื้นถนน เปลี่ยนยางใหม่ให้เลย ออปชันตัวนี้ค่อนข้างครบครันนะสำหรับตัว D-Max X Series ตัวนี้ก็เป็นตัว 1.9 Z เกียร์ออโต้นะครับ เทียบเท่า แต่จะมีออปชันเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือนี่ภายในดำแดงแบบนี้นะ แล้วก็แต่ง piano black นะ มีตัว X ข้างหน้านี่สวยๆ คือ X ทั้งคันน่ะ นี่ ตรงหัวเบาะนี้ก็เป็น X อย่างนี้นะ เบาะหนังดำแดง สวยๆ หัวเกียร์พวงมาลัย ดูสปอร์ตหมดเลยนะ นี่ตัวเรือนไมล์ยังเป็นนี่ X Series ทั้งคันนะครับผม อันนี้รถใหม่นี่เป็นล้านนะครับผม ตัวนี้ได้ Apple CarPlay ด้วยนะ ได้ Apple CarPlay ด้วย นี้เกียร์ออโต้ กล้องหลังมีแล้ว บลูทูธใช้ได้ ครบครันพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง cruise control ล็อกความเร็วมีให้หมด ตัวช่วยลงทางลาดชันก็มี เรียกว่าออปชันครบครันขับง่ายด้วย คันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 นะครับ กับปี 2021 นะ กดปุ่ม start กุญแจ keyless go กุญแจไว้กับตัวปลดล็อกรถ ครบครัน ใหม่ๆ แบบนี้เลย ประหยัดไปเยอะ รถใหม่เป็นล้าน อันนี้ประหยัดไปประมาณ 40% คุ้มค่า ราคาหายไปกว่าครึ่ง สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะ มือเดียวเจ้าของเก่ารักษาดีมากเลยนะครับ อันนี้เราทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยด้วย พร้อมใช้พร้อมใช้ อ่ะเดี๋ยวดู sizing กันหน่อยดู สภาพดูขนาดกันหน่อย ว่าประมาณไหน Headroom เท่านี้ legroom เท่านี้นะครับ บริเวณ ศีรษะกับขาข้างล่างก็เหลือๆอยู่นะ แล้วก็นี่มีแอร์โดยสารตอนหลัง แล้วก็นี่มีตัวนี้ด้วย ตัวที่ชาร์จนะครับ เป็นตัว USB Type A นะ เป็น USB ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ชาร์จได้ปกติเลย สภาพใหม่ๆ เราทำการสปาภายในนอกให้แล้วเรียบร้อย ตรงไหนเราทำความสะอาดได้เราเก็บงานให้ทุกจุดนะครับ ตรงไหนดูแลได้เราดูแลให้หมดนะ คันนี้เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้งานนะครับผม อ่ะไปดูกันต่อ ดูด้านหลังนะครับ นี่อันนี้ก็มีคาด X Series อ่ะเปิดมาเช็คลูกกระบะนะครับ อันนี้ก็ที่เช็คลูกกระบะอันนี้ เดิมแบบนี้นะ อันนี้ก็สวยเดิมแบบนี้ทั้งอันนะ อันนี้ก็สวย สวยๆเลย สวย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  ใหม่ๆนะครับ อ่ะเราพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมนะ เหมือนคุณพี่ไปดูด้วยตัวเองนะ อ่ะนี่ลูก body เวลาดูลูกกระบะดีก็ดูตรงนี้ด้วยนะ นี่ ดูด้วย นี่ลูกกระบะก็ดูตรงนี้ด้วย อันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วย อ่ะ ไม่ว่าคุณพี่อยู่ไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ซื้อรถออนไลน์ดีไม่ยากแล้วนะครับ คุณพี่ อ่ะผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมนะ ดูสิแบบตรงครับ อันนี้เปิดมาเมสปอตในนี้สแตมป์เดิมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวสังเกตซ้ายกับขวาเหมือนกันนะ เราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะ ถ้าเราเบอร์เช็คตรวจกับ third party นะมีใบ inspection report หรือใบตรวจรถทุกคันนะครับ มั่นใจได้เลยนะ ก่อนเรารับซื้อเข้าทุกคันเราตรวจทั้งตัว body แล้วก็ตัว เลขไมล์กับศูนย์ต้นทางนะครับ คุณพี่มั่นใจได้เลยนะว่าได้รถสวยเลขไมล์แท้นะครับผม อันนี้เปิดมาเมสปอตเดิมอย่างนี้นะครับ อันนี้สังเกตนะซ้ายกับขวาเดิมเหมือนกันนะ อันนี้ก็แต้มโรงงานอย่างนี้เลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะ ถ้ามีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรมาอย่างนี้นะไม่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุหนักเราไม่ได้เล่นนะครับผมเราเล่นแต่รถสวยเลขไมล์แท้นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ โอเค ไปดูกันต่อ อันนี้เปิดสวยเดิมแบบนี้นะครับผม นี้ก็เหมือนกับข้างหน้าเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เป็นการเช็คโครงสร้าง body หลักนะครับ ถ้ามีรอยเชื่อมรอยซ่อมมา เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาเช็คเราก็ต้องเช็คให้ดูครบรอบๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรถสวยเดิมแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลย ก็สังเกตเอามือรูดเรียบลื่นนะ ไม่มีสะดุดมือ ไม่มีรอยเชื่อมรอยทำสีนะครับ อันนี้เราก็ดูนี่ อันนี้แต้มโรงงานอย่างนี้มาแบบนี้นะ สวยเดิมนะ เราให้ดูได้ทุกจุดทุกซอกนะครับ ผมอยากได้อะไรเราดูแลให้หมดเลยนะครับทำได้เราทำให้นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องน้องคันนี้กันหน่อยนะครับ เปิดมาอันนี้ฝาเดิมนะครับฝาหน้าไม่ขยับนะ ซิลิโคนเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับนะคะหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆ ห้องเครื่อง สะอาดสะอาดอย่างนี้เลยเรา clean ให้ทุกจุดนะ ตรงไหนดูแลได้เราดูแลให้หมดนะ รถใหม่1,17,000อันนี้ประหยัดไปกว่า 40%แล้วเรียบร้อยนะครับผม กับราคา 659,000 บาท ฟรีดาวน์0 บาทผ่อน 11,000นะ อันนี้สำหรับตัว X Series ได้ในกระจังหน้ารมดำแบบนี้ ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอก ชุดแต่ง X Series รอบคันเบาะหนังดำแดงอย่างนี้ นี่ได้แม็กขอบ 18 X Series นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะ คันนี้เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้งานแล้วสวยมือเดียวนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เรามีอัปเดตทุกวันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนิดนึง